สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดงานครบรอบ สิบหก ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สร้างสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น หก อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงเปิดงานครบรอบ สิบหก ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สร้างสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์จัดขึ้นในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครบรอบ สิบหก ปีนับตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีทรงจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อเป็นศูนย์การรักษาเฉพาะทางด้านมะเร็งสำหรับช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกระยะ พร้อมทั้งยกระดับการรักษาพยาบาลของประเทศให้ได้มาตรฐานสากล ปัจจุบันโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศที่ให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขครอบคลุมในทุกโรคมีการนำองค์ความรู้และนวัตกรรมที่ทันสมัยทัดเทียมนานาชาติมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยทั่วไปจนถึงผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะสิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิตคอลเลกชันชุดเสืออวกาศ ซึ่งเป็นการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ผลิตภัณฑ์การกุศลสิริศิลปิน Art for Life Space Age Collection โดยมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ได้รับพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์จากชุดเสืออวกาศจำนวน ห้า ภาพนำไปต่อยอดสู่การออกแบบผลิตภัณฑ์การกุศลสิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิตประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเสื้อเชิ้ต เสื้อโปโล เสื้อยืด และกระเป๋ารูปทรงต่างๆ รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นำไปสมทบทุนมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้และด้อยโอกาส รวมทั้งสนับสนุนการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ที่จำเป็นให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาการค้นคว้าวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อย่างยั่งยืน จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และคณะกรรมการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์เฝ้าถวายช่อดอกไม้และผลิตภัณฑ์สิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิตคอลเลกชันชุดเสืออวกาศ โอกาสนี้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลในกองทุนหทัยทิพย์มูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อการบรรเทาทุกข์และสร้างประโยชน์สุขสู่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืน ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานนวัตกรรมความก้าวหน้าทางการแพทย์และการดูแลรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เช่นหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดปฏิบัติการรักษามะเร็งของศูนย์ศัลยกรรมนำมาใช้ในสหสาขาการแพทย์เพื่อการรักษาผู้ป่วยโรคระบบทางเดินปัสสาวะระบบทางเดินอาหารระบบตับน้ำดีตับอ่อนระบบทางเดินหายใจและทรวงอก ศูนย์โลหิตวิทยาและเซลล์บำบัดนำเสนอนวัตกรรมปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดหรือการปลูกถ่ายไขกระดูกเป็นการรักษาโดยการให้ยาเคมีบำบัดขนาดสูงจากนั้นจึงปลูกถ่ายไขกระดูกปกติที่เก็บไว้จากตนเองหรือผู้อื่นเพื่อใช้ในการรักษาโรคทางโลหิตวิทยาหลายชนิด และศูนย์มะเร็งวิทยาเสนอโครงการทำนายผลการรักษามะเร็งเต้านมที่มีความผิดปกติระดับยีนที่ได้รับยามุ่งเป้าหรือทรัสทูซูแมบ ยาที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์วิจัยพัฒนาและผลิตเพื่อใช้ในการรักษามะเร็งเต้านมและมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นที่แรกของไทยซึ่งจะเป็นยาที่ทดแทนยานำเข้าจากต่างประเทศที่มีราคาแพง โดยมีการควบคุมการผลิตและคุณภาพตามมาตรฐานสากล สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านศิลปะทรงนำผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล่านี้นำไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งทั่วประเทศ ทั้งนี้สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์ได้ที่มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ทั้งสามสาขาได้แก่อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หรือช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ ช็อปมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรนิทรรศการภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดเสืออวกาศจัดแสดงภายใต้แนวคิดจักรวาลแห่งน้ำพระทัยเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เพื่อให้ประชาชนร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถที่ผสมผสานภาพวาดเข้ากับงานด้านวิทยาศาสตร์ด้วยทรงตั้งมั่นให้งานศิลปะเหล่านี้สร้างความสุขทางใจและยังประโยชน์สู่การช่วยเหลือประชาชน กระทรวงวัฒนธรรมได้ขอพระราชทานถวายพระสมัญญาว่าสิริศิลปินอันหมายถึงศิลปินผู้ทรงสร้างสรรค์งานศิลปะงดงามหลากหลายแขนงอันเป็นสีเป็นมิ่งขวัญและเป็นมงคลยิ่ง ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ที่ชั้นหนึ่งอาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีจะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีจะทรงลงพระนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยชิมาเนะณสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและจะทรงเข้าร่วมการประชุมสัมมนาเรื่องเคมีของเทอร์ฟีนน้ำมันหอมระเหยและวัตถุที่มีกลิ่นหอมครั้งที่ หกสิบเก้า พร้อมกับทรงบรรยายพิเศษในการรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลเกียรติยศ ที แอค ณ มหาวิทยาลัยโทกุชิมะบุนริจังหวัดโทกุชิมะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์ สาม สี่ ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์ สาม หนึ่ง ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเป็นผู้แทนพระองค์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัยระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเป็นผู้แทนพระองค์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคู่สมรสไปทัศนศึกษาณพิพิธภัณฑ์ช้างโลกภายในท่าอากาศยานสุโขทัยตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลก เป็นพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์แห่งเดียวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อเรียนรู้ถึงวิวัฒนาการของช้างกับช้างดึกดำบรรพ์นานาชนิดหลากหลายสายพันธุ์เช่นช้างงาจอบช้างงาเกลียวช้างสี่งาและซากช้างดึกดำบรรพ์ที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยชนิดจากทั่วโลก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นหนึ่งในสามโซน Time Traveler ของพิพิธภัณฑ์สนามบินสุโขทัยที่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนดำเนินงานตามโครงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และแหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จัดแสดงซากดึกดำบรรพ์และหุ่นจำลองขนาดเท่าของจริงของช้างชนิดต่างๆรวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในกลุ่มเดียวกับช้างแสดงวิวัฒนาการและความหลากหลายของสายพันธุ์ช้างจากทั่วโลกอย่างครบถ้วนตั้งแต่เครือญาติและบรรพบุรุษของช้างรุ่นแรกๆที่ปรากฏขึ้นในทวีปแอฟริกามีขนาดเล็กขาสั้นในยุคพาลาโอจีนแล้ววิวัฒนาการจนมีความหลากหลายมากขึ้นในยุคนีโอจีนเป็นช่วงที่ช้างเริ่มขยายเผ่าพันธุ์จากทวีปแอฟริกาออกไปหาแหล่งอาหารใหม่ในทวีปเอเชียทวีปยุโรปก่อนจะเคลื่อนย้ายไปถึงทวีปอเมริกา นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของช้างดึกดำบรรพ์ที่พบในบริเวณแหล่งทรายโคราชอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ได้แก่ช้างงาจอบช้างงาพลั่วช้างสี่งาช้างงาตรงและกลุ่มมาสโทดอนซึ่งเป็นสกุลเดียวกับช้างเอเชียในปัจจุบันทำให้เห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงของวิวัฒนาการช้างในประเทศไทยความสัมพันธ์ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์กับช้างผ่านการปรับตัวตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศแบบเดียวกันผ่านภาพศิลปะบนผนังถ้ำมีส่วนแสดงความเป็นมาของช้างจากทวีปอเมริกาการปรับตัวของช้างในหมู่เกาะทำให้เกิดเป็นช้างแคระ แมมมอธในในทุ่งหญ้าสเตปเป็นช้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนสุดท้ายแสดงสายพันธุ์ช้างในปัจจุบันเหลือเพียงสามชนิดคือช้างทุ่งแอฟริกาช้างดงแอฟริกาและช้างเอเชีย ในโอกาสที่มีการจัดพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงให้ความสำคัญจะทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีชื่อเสียงระดับโลกไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและประเพณีเพื่อให้คณะกรรมการจากประเทศต่างๆได้รับรู้และเรียนรู้ประวัติความเป็นมารวมถึงวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยมาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ตั้งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกครบ หนึ่งร้อย ปีวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดำเนินการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลถวายเป็นพระราชอนุสรณ์และเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในฐานะพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ